วันนี้มาเที่ยวบ่อปลาครับ ดู พี่เอพี่แก้วเขาเอาอาหารให้ปลากินครับ อันนี้คืออะไรนะครับ จอกแหน
แหน
แหนครับ จอกแหน อันนั้นเซียนนันครับเจ้าของบ่อตัวจริงมาครับ ของบ่อ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอไก่บด
ไก่บด
อันนี้ไก่บดนะครับ
รู้แล้วกระทืบตีนเข้ามา
โอ้นี่ โอ้สุดยอดมากครับดู ได้เวลาอาหารเขามาแล้วครับ
อะไร
ปลาสวายมั้งครับนี่ นี่ครับอันนี้ ปลาบ่อเสียนันเขานะครับ นี่เสียเขามาดูด้วยตัวเองนะครับ เสียนันสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
<laughs>
โอ้ถ่ายกินเบียร์ด้วย
โอ้โห
เอากระทัดเป็นเรื่องเลย ตำรวจมาเมาแล้วกลับเลยคันนี้ ไหนอารมณ์ไหน
ต่อไปบ่อนะ
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ถือไปเองไอ้จิตดานแค่
ผมให้ไปเอาลงเฉย
เอ๋เอาลงมาก่อนเอา เดี๋ยวจะบอกเอง นี่แหนนี่เอาแหนใส่แม่งเลยแก้ว เดี๋ยวเทน้ำเบียร์แม่ง เอาตั้งแล้ววะรอจบเรื่อง เบาดิ
โอ้เนี่ย
อันนี้เองไปไหนแก้ว บ่อหนึ่งนี่ เห็นไหม แก้ว นี่บ่อหนึ่งนะ นี่บ่อสองสองรัสเซียสองจบเรื่อง อันนี้หัวสะพานเอ๋วางหัวสะพาน
ให้ บ่อละกี่ไอ้นั้นครับพี่นันนี่
อันไหน
ให้บ่อละกี่อันครับ ปกติ และ
แล้วแต่ปลาใหญ่ปลาเล็ก
โอ้ครับผมครับ
ถ้าปลาใหญ่ก็บอกตันฝ่าเลย
โอ้
เอ๋เอาบออย่างต้องการเอ๋เอาแหนใส่มา ใส่แหน
สุดยอดครับฉะนั้นเขามา ไอ
พญายังแก้ว นะอันนี้คือบ่อหนึ่งใช่ไหมอันนั้นถังหนึ่ง ใช่ไหนก่อนก็ได้รัสเซียนี่ก่อนก็ได้รัสเซียที่สอง บ่อหนึ่ง
สองสองก็หนึ่งเหลือกัน
รัสเซียที่สองก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็ให้ได้ถอยได้มันเนี่ย
อาหารปลาทั่วไปแล้วก็ปลาดุกนะครับของเซนันเขาจะ
อันไหนง่ายกว่ากัน เนี่ยเอ๋เนี่ยมันหยำแล้วเนี่ยใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็กินไหน
สุดยอดมากเลย
ได้ไหน ก็ไม่รู้
นี่ครับ
ตรงนี้ได้ก็ได้
เดี๋ยว ดูแป๊บหนึ่งนะครับนี่
กินหมดแล้วเสีย
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ย เดี๋ยวมันก็มากินเองนะครับดูดิมาเต็มเลย
เอ๊ะเอาแหนเทใส่ก็เทเลย
อันนั้นของบ่อนู้น
อันนี้ใส่แล้วครับนี่ใส่ละ
อ๋อ
แหนผสมกับไก่บดนะครับของที่นั่นเขาสุดยอดครับ ถึงว่าปลาโตไวมากครับ อย่างว่าครับต้องให้โตไวแล้วก็ทันต่อลูกค้านะครับลูกค้าเขาก็จะ ซื้อทุกวันครับ ไอเมียเซียนันเจ๊เขาขายทุกวันนะครับถ้าใครสนใจก็ มาได้นะครับ คนละตัน2 ตัน3 ตันมีหมด ได้ทุกวัน ใครจะซื้อไปขายต่อก็ติดต่อเซียนันได้เลยนะครับ การให้อาหารครับผม นี่ เพิ่งเห็น ไม่ให้อาหารเหมือนมันเงียบๆเหมือนไม่มีปลานะครับพออาหารมาแล้วโอ้ สุดยอด ครับการให้อาหารปลาดุกครับ บ่อปลาเซียนันเขาครับ
เราไม่ได้เลย
วังน้อยครับตำบลวังจุฬานะครับ ใครสนใจ ติดต่อได้ตลอดนะครับผมปลาดุก โอ้ ครับฝากกด ติดตามให้ฉายพาส่องทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ
เพราะว่าหนูมาต้อนแหอยู่ไง
วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ถามแกอยู่
ดู
พอแล้วหนูเอามาให้หมดแล้ว